AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ 26 เมษายน 2024 คู่แรกศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โบคุมเปิดบ้านพบกับฮอฟเฟนไฮม์เวลา 1:30 น.คู่ที่ 2 ศึกกันโชเซเรียอาอิตาลี โฟรซิโนเน่เปิดบ้านพบกับซาแลนิตาน่าเวลา 1:45 น.คู่ที่ 3 ศึกลาลีกาสเปน เรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดเวลา 2 นาฬิกา คู่ที่ 4 ลีกเอิงฝรั่งเศส มงเปลเย่เปิดบ้านพบกับนองเวลา 2 นาฬิกา มาเริ่มกันที่คู่แรกศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โบคุมเปิดบ้านพบกับฮอฟเฟนไฮม์เวลา 1:30 น.มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านโบคุม 20 นัดหลังสุด ชนะ 5 เกม เสมอ 6 เกม แพ้ 9 เกม ยิงประตูได้ 25 ประตู เสียประตู 36 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์เล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 5 เกม เสมอ 5 กม แพ้ 10 เกม ยิงประตูได้ 30 ประตู เสียประตู 41 ประตู มากันที่ผลงานในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งโบคุมลงเล่นไปทั้งหมด 30 นัด อยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนมี 27 คะแนน ชนะ 5 ครั้ง เสมอ 12 ครั้ง แพ้ 13 ครั้ง มาต่อกันด้วยทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ลงเล่นไปทั้งหมด 30 นัด อยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนมี 39 คะแนน ชนะ 11 ครั้ง เสมอ 6 ครั้ง แพ้ 13 ครั้ง สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของโบคุม ชนะ 3 ครั้ง เสมอ 0 ครั้ง แพ้ 2 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 13 ประตู เสียประตู 9 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 2 ครั้ง เสมอ 0 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 13 ประตู มาดูผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของโบคุม ชนะ 0 เสมอ 2 แพ้ 3 ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของโบคุม จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.25 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.80 ประตู มาต่อทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 75%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 25%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.50 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 2.05 ประตู คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของโบคุมจะมาในแผน 4-2-3-1 มาต่อกันที่ทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์จะมาในแผน 3-5-2 AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ฮอฟเฟนไฮม์จะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้จะอยู่ที่ฮอฟเฟนไฮม์ชนะโบคุมด้วยผลสกอร์ 2-1 มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลี โฟรซิโนเน่เปิดบ้านพบกับซาแลนิตาน่าเวลา 1:45 น.มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านโฟรซิโนเน่ 20 นัดหลังสุด ชนะ 2 เกม เสมอ 6 เกม แพ้ 12 เกม ยิงประตูได้ 24 ประตู เสียประตู 43 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของซาแลนิตาน่าเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 1 เกม เสมอ 4 เกม แพ้ 15 เกม ยิงประตูได้ 17 ประตู เสียประตู 48 ประตู มากันที่ผลงานในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งโฟรซิโนเน่ลงเล่นไปทั้งหมด 33 นัด อยู่อันดับที่ 18 ของตารางคะแนนมี 28 คะแนน ชนะ 6 ครั้ง เสมอ 10 ครั้ง แพ้ 17 ครั้ง มาต่อกันด้วยทางฝั่งของซาแลนิตาน่าลงเล่นไปทั้งหมด 33 นัด อยู่อันดับที่ 20 ของตารางคะแนนมี 15 คะแนน ชนะ 2 ครั้ง เสมอ 9 ครั้ง แพ้ 22 ครั้ง สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของโฟรซิโนเน่ชนะ 1 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 3 ประตู เสียประตู 3 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของซาแลนิตาน่าชนะ 1 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 3 ประตู เสียประตู 3 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของโฟรซิโนเน่ชนะ 0 เสมอ 4 แพ้ 1 ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของซาแลนิตาน่าผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 4 มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของโฟรซิโนเน่จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.20 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 2.15 ประตู มาต่อทางฝั่งของซาแลนิตาน่าจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 70%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 30%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 0.85 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 2.40 ประตู คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของโฟรซิโนเน่จะมาในแผน 3-5-2 มาต่อกันที่ทางด้านของซาแลนิตาน่าจะมาในแผน 3-4-2-1 AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่โฟรซิโนเน่จะเป็นผ่านชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่โฟรซิโนเน่ชนะซาแลนิตาน่าด้วยผลสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ในศึกลาลีกาสเปน เรอัลโซเซียดาดเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดเวลา 2 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านเรอัลโซเซียดาด 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เกม เสมอ 6 เกม แพ้ 6 เกม ยิงประตูได้ 23 ประตู เสียประตู 21 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 13 เกม เสมอ 6 เกม แพ้ 1 เกม ยิงประตูได้ 47 ประตู เสียประตู 24 ประตู มากันผลงานในศึกลาลีกาสเปนในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งเรอัลโซเซียดัสลงเล่นไปทั้งหมด 32 นัด อยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนมี 51 คะแนน ชนะ 13 ครั้ง เสมอ 12 ครั้ง แพ้ 7 ครั้ง มาต่อกันด้วยทางฝั่งของเรอัลมาดริดลงเล่นไปทั้งหมด 32 นัด อยู่อันดับที่ 1 ของตารางคะแนนมี 81 คะแนน ชนะ 25 ครั้ง เสมอ 6 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของเรอัลโซเซียดัดชนะ 0 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง แพ้ 4 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 2 ประตู เสียประตู 10 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดชนะ 4 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง แพ้ 0 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 10 ประตู เสียประตู 2 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเรอัลโซเซียดัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 0 ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเรอัลมาดริดผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 0 มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเรอัลโซเซียดัดจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.15 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.05 ประตู มาต่อทางฝั่งของเรอัลมาดริดจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.35 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.20 ประตู คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของเรอัลโซเซียดัดจะมาในแผน 4-4-2 มาต่อกันที่ทางด้านของเรอัลมาดริดจะมาในแผน 4-1-2-1-2 AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่เรอัลมาดริดจะเป็นผ่านชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่เรอัลมาดริดชนะเรอัลโซเซียดัดด้วยผลสกอร์1-2 มาต่อกันที่คู่ที่ 4 ลีกเอิงฝรั่งเศส มงเปลเย่เปิดบ้านพบกับนองเวลา 2 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านมงเปลเย่ 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เกม เสมอ 8 เกม แพ้ 5 เกม ยิงประตูได้ 28 ประตู เสียประตู 29 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของนองเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 6 เกม เสมอ 2 เกม แพ้ 12 เกม ยิงประตูได้ 15 ประตู เสียประตู 27 ประตู มากันที่ผลงานในศึกลาลีกาสเปนในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งมงเปลเย่ลงเล่นไปทั้งหมด 30 นัด อยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนนมี 36 คะแนน ชนะ 9 ครั้ง เสมอ 10 ครั้ง แพ้ 11 ครั้ง มาต่อกันด้วยทางฝั่งของนองลงเล่นไปทั้งหมด 30 นัด อยู่อันดับที่ 14 ของตารางคะแนนมี 31 คะแนน ชนะ 9 ครั้ง เสมอ 4 ครั้ง แพ้ 17 ครั้ง สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของมงเปลเย่ชนะ 2 ครั้ง เสมอ 0 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 5 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของนอง ชนะ 3 ครั้ง เสมอ 0 ครั้ง แพ้ 2 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 2 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของมงเปลลิเย่ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของนองผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของมงเปลลิเย่ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.40 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.45 ประตู มาต่อทางฝั่งของนอง จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 0.75 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.35 ประตู คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของมงเปลลิเย่จะมาในแผน 4-1-4-1 มาต่อกันที่ทางด้านของนองจะมาในแผน 4-2-3-1 AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่มงเปลลิเย่จะเป็นผ่านชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่มงเปลเย่ชนะนองด้วยผลสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ